สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงข้อเขียนชิ้นหนึ่ง ที่น่าสนใจมากๆนะครับ ชื่อ โอ้ลูกรัก หรือยาอัญยุฮัลวะลัด ซึ่งเป็นของอิหม่ามฆอซาลี นักปราชญ์คนสำคัญเลยครับ ก็งานชิ้นนี้เหมือนเป็นคำตักเตือนถึงผู้ที่กำลังแสวงหาความรู้นะครับ
ค่ะ เป็นเหมือนจดหมายส่วนตัวเลยนะคะ แต่เนื้อหานี้ลึกซึ้งมาก
ใช่ครับ แก่นหลักๆ เลยก็คือการชวนให้เรากลับมาคิดว่า เออเป้าหมายจริง ๆ ของการเรียนรู้ หรือการใช้เวลาในชีวิตเราเนี่ย มันคืออะไรกันแน่
ๆ อืม โดยเฉพาะคนที่ทุ่มเทให้กับการศึกษามากๆ ใช่ไหมคะ
ครับผม โดยเฉพาะเลย
ค่ะ เป็นข้อความที่เหมือนมาสะกิดเราเบาๆ ให้หยุดคิดถึงแรงจูงใจลึกๆอะค่ะ ว่าเอ๊ะ ที่เราทำทำกันอยู่นี่ทำไปเพื่ออะไรกันแน่
คือคำถามเปิดของอิหม่ามฆอซาลีเนี่ยผมว่ามันตรงมากเลยนะ ถามลูกศิษย์ไปเลยว่าที่ขมักเขม้นอ่านตำรากันทั้งคืนเนี่ยทำไปทำไม
อืม ถามตรงๆเลย
ครับ อะไรเป็นสิ่งผลักดันแบบว่าอะไรจูงใจให้ทำขนาดนั้น มันเหมือนจี้ใจดำเลยครับว่าเรากำลังทำอะไรอยู่
ใช่ค่ะ แล้วท่านก็ไม่ได้ถามและปล่อยผ่านนะคะ แต่ชี้ให้เห็นทางแยกสำคัญเลยว่า เป้าหมายเนี่ยมันมีสองแบบหลักๆ
ครับผม
ที่ต่างกันมากๆ แบบแรกคือถ้าทำไปเพื่อชื่อเสียงทางโลก เพื่ออยากเด่น อยากแข่งอยากอวด อันนี้ท่านฟันธงเลยว่าเลวบัดซบ
โอ้โห ใช้คำแรงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แรงมาก แต่อีกทางถ้าทำไปเพื่อฟื้นฟูหลักศาสนาเพื่อจริยธรรม อันนี้สิคะ ท่านบอกว่าโชคดีมีวาสนา เป็นการแบ่งที่ชัดเจนจริง
แล้วเหมือนจะมีบทกวีมาเสริมด้วยใช่ไหมครับ ที่บอกว่าการอดนอนเพื่อสิ่งอื่นที่ไม่ใช่พระเจ้ามันก็เปล่าประโยชน์
ๆ ใช่ค่ะ ไร้ประโยชน์เลย แล้วก็การร้องไห้เสียดายของนอกกายทรัพย์สินเงินทองอะไรแบบเนี้ย ก็ถือว่าโมฆะเหมือนกัน
อืม มันยิ่งตอกย้ำเลยนะครับว่าเราควรจะให้ความสำคัญกับอะไรจริง
ซึ่งถ้าเรามองในภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ มันก็ไปสอดคล้องกับคำสอนที่อ้างถึงท่านนบีมุฮัมมัดที่เตือนสติเราเรื่องความจริงของชีวิต
ๆ อ่า ที่ว่า
ค่ะ ที่ว่าจงใช้ชีวิตตามต้องการ แต่ท่านต้องตาย จงรักสิ่งใดก็ได้ แต่ท่านต้องจาก และจงทำสิ่งใดก็ได้ แต่ท่านจะได้รับการตอบแทน คือทุกอย่างมันไม่ถาวร และทุกการกระทำมีผลตามมา
จริงด้วยครับ ทุกอย่างไม่จีรังจริง ๆ จุดนี้เองครับที่ผมว่ามันท้าทายความคิดเรามากๆเลย เพราะท่านไม่ได้มองแค่เรื่องศาสนานะครับ ท่านมองไปถึงวิชาความรู้ทางโลกด้วย
ใช่ค่ะ พวกตรรกศาสตร์ การแพทย์ วรรณกรรม ดาราศาสตร์ ไวยากรณ์
ครับผม ท่านเตือนว่าแม้แต่วิชาพวกนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นการผลาญอายุให้หมดสิ้นในความเลินเล่อได้เหมือนกัน
อืม ถ้ามันทำให้เราลืมเป้าหมายที่แท้จริง
ครับ คือการระลึกถึงพระเจ้านั่นเอง
ค่ะ คือประเด็นสำคัญที่ท่านกำลังจะบอกเราก็คือ ความรู้ที่เราทุ่มเทหามาเนี่ย มันกำลังช่วยขัดเกลาจิตวิญญาณเรา หรือว่ามันแค่ตอบสนองความต้องการทางโลกเฉยๆ
โอ้
ท่านไม่ได้ปฏิเสธคุณค่าของวิชาเหล่านั้นนะคะ แต่ท่านเน้นมากๆเลยว่า เจตนากับผลลัพธ์ต่างหากที่สำคัญ คือมันนำเราเข้าใกล้หรือห่างไกลจากพระองค์
แต่ก็มีคำถามนะครับว่าแล้วในยุคปัจจุบันล่ะ การเรียนเพื่ออาชีพ เพื่อความสำเร็จทางโลกต่างๆ มันก็ดูจำเป็นนะครับ อิหม่ามฆอซาลีจะมองเรื่องนี้ยังไง มันจะขัดแย้งกันไหมครับ กับการดูแลจิตวิญญาณ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คิดว่าท่านไม่ได้บอกให้เราละทิ้งโลกไปเลยนะคะ แต่อาจจะหมายถึงการจัดลำดับความสำคัญให้ถูก เหมือนเรื่องที่ท่านยกมาจากคัมภีร์อินยิลนะคะ ที่เปรียบเปรยว่าพระเจ้าถามผู้ตายว่า
ครับ
เจ้าเคยทำความสะอาดทัศนียภาพแห่งมนุษย์ คือรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ย มานับปี แล้วเคยทำความสะอาดทัศนียภาพแห่งข้าซึ่งก็คือจิตใจภายในเพียงชั่วโมงบ้างไหม
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือต้อง balance กัน แต่ว่าแก่นข้างในสำคัญกว่า
ใช่ค่ะ เน้นที่การขัดเกลาภายในเป็นหลัก ไม่ใช่แค่เปลือกนอกที่คนอื่นเห็น
ครับผม
ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องเสียงกระแสจิตที่ท่านพูดถึงด้วยนะคะว่า จริง ๆ ในใจเราลึกๆ เนี่ยมันมีเสียงเตือนอยู่เสมอว่าทำไมเจ้าแสดงออกนอกหน้าเพื่อผู้อื่น ทั้งๆที่เจ้าถูกโอบล้อมด้วยความดีของข้า
อืม เหมือนเป็นการตั้งคำถามถึงความจริงใจของอิหม่ามฆอซาลีก็เหมือนเป็นกระจกเงาบานใหญ่เลยนะครับ ให้เราได้ส่องดูตัวเอง ตรวจสอบตัวเองว่า เอ๊ะ การใช้เวลาของเรา การเรียนรู้ การกระทำต่างๆ เนี่ย เป้าหมายมันลึกซึ้งแค่ไหน หรือว่าเราทำไปแค่เพื่อผลประโยชน์ทางโลก ชื่อเสียง ภาพลักษณ์ภายนอกหรือเปล่า
อืมชวนให้เรากลับมามองหาความหมายที่แท้จริง ที่มันยั่งยืนกว่านั้นนะคะ
ครับผม
และอาจจะมีคำถามสำคัญ ทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อด้วยนะคะว่า ถ้าสมมติอิหม่ามฆอซาลีมองมาในยุคสมัยของเราตอนนี้ ท่านจะชี้ไปที่อะไรบ้าง ว่าเป็นสิ่งที่อาจจะกำลังผลาญอายุของเรา หรือกำลังเบี่ยงเบนความสนใจเราไปจากเป้าหมายที่ลึกซึ้ง เหมือนกับที่ท่านเคยเตือนเรื่องศาสตร์ต่าง ๆ ในยุคของท่าน
น่าคิดเลยครับ
ค่ะ อะไรคือสิ่งที่เรากำลังทุ่มเทเวลาพลังงานให้มันมาก ๆ โดยที่เราอาจจะหลงลืม แก่นแท้บางอย่างไปหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่เราต้องกลับไปทบทวนตัวเองกันค่ะ